ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอลิเวอร์พูลพบอตาลันตา คล็อปไม่เร่ง3แข้งพึ่งฟื้นฟันฉับสกอร์ ลิเวอร์พูลพึ่งหล่นจากฝูงพรีเมียร์ลีกหลังจากได้แค่1แต้มจากเกมแดงเดือดบุกตีเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 2-2 ก่อนปรับโหมดลุยยูโรปาลีกรอรับมืออตาลันตาทีมอันดับ 6 จากเซเรีย ปรีวิวยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรกวันพฤหัสบดีที่ 11 เมษายน 2567 ลิเวอร์พูลจากอังกฤษปะทะอตาลันตาจากอิตาลีเวลา 2 นาฬิกาถ่ายทอดสดบินสปอร์ต 3 สนามแอนฟิลด์ ลิเวอร์พูลเช็คสภาพก่อนแข่งเจอร์เก้น คล็อปยอดกุนซือหงแดงเผยข่าวดี 3 แข้งเจ็บก่อนหน้านี้ทั้งอลิสซอนเบเกอร์เช่นอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และดิโอโก้ โชต้าต่างกลับมาซ้อมได้เรียบร้อยแต่ยังไม่น่ารีบเร่งใช้งานเสี่ยงเลี่ยงซ้ำคงต้องใช้ตัวเลือกเดิมๆลงเล่นต่อโรเตชั่นบางตำแหน่งเช่นอิบราฮิมาโกนาเต้ลงแทนที่เจเรลคอนซาดาวรุ่งที่เล่นพลาดเต็มๆเมื่อวันอาทิตย์ตลอดจนโจโกเมสและฮาวิเอลเลียตมีสิทธิ์ออกสตาร์ทเคียงข้างคีแมนทั้งเฟอร์กิลฟานไดแอนโดโรบสันอเล็กซิสแม็คอลิสเตอร์รวมถึง3ประสานแดนหน้าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดาร์วิน นูนเญซและหลุยส์ ดิอาซ อตาลันตาด้านจานปิเอโร กาสเปรินีนายใหญ่อตาลันตาประกาศชื่อ 23 ขุนพลเดินทางเยือนเมอร์ซี่ไซด์เรียบร้อยแล้วโดยไร้เงาจอร์โจสคาวินีกองหลังดาวรุ่งที่บาดเจ็บไม่หายแต่ได้ชาวเดอเคเทลาเรอร์ฟิตลงสนามเกมพ่ายกายารีเมื่อสุดสัปดาห์น่าจะได้โอกาสออกสตาร์ทแดนหน้าช่วยจาโลกาสคามาคาอดีตหอกเวสต์แฮมโดยมีเทิร์นคุปไมเนอร์สตาร์ดัตที่เคยตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลสวมตำแหน่งเบอร์ 10 ปั้นเกม นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามลิเวอร์พูล 4-3-3 ควีวินเคลเลเฮอร์โจโกเมส อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์กิลฟันไดแอนดูโรบสัน ฮาวิเอลเลียต วาตรุเอนโด อเล็กซิส แม็คอลิสเตอร์ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ โคดี้กักโป หลุยส์ ดิอาซ อตาลันตา 3-4-1-2 มาโก คาเนเซชี เบรัตจิมซิติ อีซักเฮียน เซอัตโคลาซินัต เอมิลโฮม มาเตนเดโรน เอเดซอน มัตเตโอ รุตเจรี เชิญคุปไมเนอร์ ชาวเดอเคเทลาเรอร์ จาลูกาสกามาคา ความน่าจะเป็นของเกม หลังฉายฟอร์มน่าผิดหวังในศึกศักดิ์ศรีนัดนี้เป็นโอกาสดีที่จะดีตัวกลับมาพร้อมทวงความมั่นใจ ไล่ล่าแชมป์โค้งสุดท้าย ประจวบเหมาะฝั่งอาตาลันตากำลังเป๋มีแววแพ้3นัดติดต่อกันทุกรายการ ผลการแข่งขันที่คาดลิเวอร์พูลชนะอาตาลันตา 3-1 ผมผิดเองเจอร์เก้น คล็อปป์รับพลาดเองทำกักโปฟอร์มเป๋เจอร์เก้น คล็อปป์ยอมรับตนทำผิดพลาดพอสมควรเกี่ยวกับตำแหน่งการเล่นของโคดี้กักโปแนวรุกชาวดัตช์ในช่วงต้นฤดูกาล 2023 ถึง 2024 กักโปทำผลงานไม่ค่อยโดดเด่นในช่วงต้นซีซั่นเนื่องจากคล็อปพยายามที่จับเขาเล่นในตำแหน่งกองกลางซึ่งนักเตะเคยเล่นให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์เพราะทีมมีปัญหาแข้งแดนกลางบาดเจ็บหลายคนคล็อปซึ่งเตรียมนำทัพหงส์แดงพบอตาลันตาที่สนามแอนฟิลด์ศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดแรกวันพฤหัสบดีที่ 11 เมษายนนี้ ยอมรับว่าการเล่นในตำแหน่งไม่ถนัดสร้างปัญหาให้กับกักโปและทำให้นักเตะรู้สึกอึดอัดกรณีของโคดี้ผมเคยพูดไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าเขาเป็นนักเตะที่สำคัญมากเขาถูกส่งลงเล่นในเกมกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมกับแมนเต็ดเขาก็ทำผลงานได้ดีจริงๆผมสร้างปัญหาพอสมควรในช่วงที่เราไม่มีกองกลางด้วยเหตุนี้ผมก็เลยจับเขาไปยืนมิดฟิลด์มันไม่ดีเอาซะเลยผมคิดว่าเขาคงไม่เป็นไรแต่มันทำให้เขาขาดความมั่นใจนับตั้งแต่ที่เขากลับไปยืนกองหน้าเขาเล่นได้ดีและเป็นตัวของตัวเองทุกอย่างกลับมาถูกทิศถูกทางอีกครั้งกุนซือชาวเยอรมันกล่าว LFC TV รายงานว่าฮาวิเอลเลียตยืนยันผู้เล่นลิเวอร์พูลต้องการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกเพื่อเจอร์เก้น คล็อปป์แน่นอนมันเป็นอีกถ้วยรางวัลหนึ่งที่ยอดเยี่ยมสำหรับเราเช่นกันและผมคิดว่าด้วยสถานการณ์ของสิ่งที่เกิดขึ้นและบอสกำลังจะจากไปเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้การคว้าถ้วยรางวัลนี้มันจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อเขาและแน่นอนนักเตะทุกคนรู้เรื่องนี้กันเป็นอย่างดีและพวกเราจะทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ในฐานะนักเตะเพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นในการคว้าแชมป์ได้สำเร็จเราแค่อยากที่จะมอบสิ่งที่ดีที่สุดกลับคืนไปให้กับบอสอีกครั้งเพราะสำหรับเราแล้วถ้าไม่มีเขาเราก็คงจะไม่ประสบความสำเร็จแบบที่ผ่านมา เขาเป็นคนที่มีอิทธิพลอย่างมากต่ออาชีพของเราและเราทุกคนพยายามกันให้ถึงที่สุดเพื่อทำให้เขาได้รับสิ่งนั้นให้ได้ JK เข้าใจแฟนหงส์งดโบกธงประท้วงทีมขึ้นค่าตั๋วกลุ่มแฟนบอลลิเวอร์พูลประท้วงที่สโมสรประกาศขึ้นค่าตั๋วด้วยการงดใช้ธงสนับสนุนทีมในเกมยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมเลกแรกพบอาตาลันตาวันพฤหัสบดีนี้ขณะที่เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมเข้าใจเหตุผลและยังมองในแง่ดีสัปดาห์ก่อนหงส์แดงประกาศขึ้นราคาตั๋วสำหรับสมาชิกเป็นอัตรา 2% ในซีซั่นหน้าทำให้หลายกลุ่มแฟนบอลท้องถิ่นเกิดความไม่พอใจเนื่องจากสโมสรไม่มีการปรึกษาพวกเขาก่อนซาเปียนคอป1906 หนึ่งในกลุ่มแฟนบอลลิเวอร์พูลแถลงเมื่อวันพุธว่าจะไม่มีการจัดแสดงธงทั้งหลายที่อัฒจันทร์ฝั่งเดอะคอปในเกมคืนวันพฤหัสนี้ในการทำแบบนี้เราได้ปรึกษาและตกลงกับแฟนบอลกลุ่มอื่นเรียบร้อย ซึ่งแตกต่างจากวิธีการดำเนินงานของสโมสร ส่วนหนึ่งของกลุ่มแถลงระบุ เกมถัดไปวันอาทิตย์ลิเวอร์พูลจะลงแข่งพรีเมียร์ลีกเปิดแอนฟิลด์พบคริสตัลพาเลซซึ่งหลังจากนั้น 1 วันคือการครบรอบโศกนาฏกรรมที่ฮิลส์โบโรเมื่อปี 1989 เกมลีกสุดสัปดาห์นี้เราจะใช้เพียงธงเพื่อรำลึกถึงความสูญเสียที่ฮิลส์โบโรเท่านั้น เพราะมันเป็นเกมที่ใกล้กับวันที่ 15 เมษายนมากที่สุดแถลงแฟนบอลเพิ่มเติม ทางสโมสรยังมีโอกาสสำหรับพูดคุยอย่างเป็นบวกกับกลุ่มแฟนบอลในการประชุมวันเสาร์นี้ และจนกว่าจะถึงตอนนั้นเรามีเพียงข้อความเดียวถึงพวกเขาคือไม่เอาการขึ้นค่าตั๋ว ส่วนทางเจอร์เก้น คล็อปป์สัมภาษณ์ก่อนแข่งถูกถามถึงการประท้วงของแฟนบอลและกุนซือเยอรมันผู้เตรียมอำลาทีมให้คำตอบ คล็อปป์ประกาศว่าตัวเองเห็นใจเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการชมเกมฟุตบอลสมัยใหม่ แต่ยังชื่นชมถึงการทำงานดีๆที่ลิเวอร์พูลให้กับชุมชนด้วย กลุ่มแฟนๆเรียกร้องให้คว่ำบาตรการโบกธงตามธรรมเนียมของพวกเขาในการแข่งขันยูโรปาลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดแรก ซึ่งเป็นใน 3 รายการที่คล็อปป์พยายามพาทีมไปถึงแชมป์ในฤดูกาลนี้ ธงไม่ได้อยู่ที่นั่น แต่ผู้คนยังอยู่ ผมเข้าใจข้อกังวลและการพูดคุยเกี่ยวกับราคา มันเป็นเรื่องยุ่งยากจากมุมของผม ชัดเจนว่าเราต้องการผู้คนในสนาม เราเองก็ต้องการสโมสรที่ยั่งยืน ผมบอกทุกคนได้เลยว่าเงินทุกปอนด์ที่เราได้รับกลับมาสู่วงการฟุตบอลอีกครั้ง และสโมสรกำลังทำสิ่งดีๆมากมาย แต่ผมก็เข้าใจ 100% ว่ากองเชียร์มาจากไหน ผมแน่ใจว่าพวกเขาจะพบวิธีแก้ไขสถานการณ์นี้ โดยเริ่มต้นจากการประท้วง และอาจจำเป็นต้องมีการหารือกัน แต่เราควรตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างเรากับผู้สนับสนุน ระหว่างเสียงนกหวีดใหญ่2ครั้ง เราแค่ต้องเป็นลิเวอร์พูลและนั่นคือสิ่งที่ผมขอ คงจะแย่กว่านั้นถ้าธงอยู่บนอัฒจันทร์ไม่ใช่ผู้คน เราเคยเป็นแบบนั้นมาก่อนแล้วในช่วงโควิด ซูเปอร์คอมทำนายโอกาสชนะลิเวอร์พูลเกมยูฟ่ายูโรปาลีกนัดเปิดบ้านพบอาตาลันตา ออปตาองค์กรจัดเก็บสถิติชื่อดังใช้ AI จากซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทำนายโอกาสคว้าชัยชนะของทั้งลิเวอร์พูลและอาตาลันตาในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายคืนวันพฤหัสบดีนี้ โดยซูเปอร์คอมคำนวณจากข้อมูลปัจจุบันของทั้งสองทีม และนำมาจำลองการลงแข่งเป็นจำนวน 10,000 เกม ซึ่งผลออกมาว่าหงส์แดงมีโอกาสชนะถึง 64.1% ขณะที่อาตาลันตามีโอกาสชนะ 17.5% และโอกาสออกเสมอ 18.4% ทางออปต้ายังจัดอันดับให้ลิเวอร์พูลณปัจจุบันเป็นสโมสรที่ดีที่สุดอันดับ 4 ของโลก เป็นรองเพียงแมนเชสเตอร์ซิตี้ เรอัลมาดริดและอินเตอร์มิลาน ส่วนอาตาลันตาอยู่อันดับที่ 17 ของโลกด้วยกัน นอกจากนี้ทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์ยังถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งของรายการนี้กับโอกาสคว้าแชมป์ 35.2% ส่วนเต็ง 2 เป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นกับโอกาสคว้าแชมป์ที่ 23.9% และเต็ง 3 เอซีมิลานที่ 13.9% ทีโอสควายจากลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าดิโอโก้ โชต้าและเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนอาจมีลุ้นคัมแบ็กสู่ทีมลิเวอร์พูลในเกมที่พบกับอาตาลันตาในศึกยูโรปาลีกรอบ 8 ทีม ในวันพฤหัสบดีนี้ หลังจากที่ทั้งคู่มีส่วนร่วมในการฝึกซ้อมเต็มรูปแบบมา 2 วันติดต่อกันแล้ว และมีสภาพร่างกายที่ดีอย่างมาก ส่วนอลิสซอนเบเกอร์ยังไม่ได้เข้าร่วมในการฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีม และวันนี้เขาก็กำลังแยกซ้อมเดี่ยวอยู่ เหมือนเมื่อวานที่ผ่านมาครับเพราะฉะนั้นจึงยังไม่น่าจะได้ลงเล่นในเร็วๆนี้ เมื่อวานนี้สำหรับในการฝึกซ้อมของทีมลิเวอร์พูลจะมีอยู่ 3 คนที่ออกจากสนามซ้อมที่แอ็กซ่าช้ากว่าเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆนั่นก็คือโคดี้กักโป เจเดนแดนส์และผู้รักษาประตูจากอะคาเดมี่อีกหนึ่งคน ไม่แน่ใจว่าใช่ฟาเบียน เอ็มโรเซกผู้รักษาประตูวัย 20 ปีหรือเปล่านะครับเพราะเมื่อวานนี้น้องถูกเรียกให้เข้ามาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ด้วย สาเหตุที่กักโปและแดนอยู่เป็น 2 คนสุดท้ายนั่นก็คือ พวกเขาต้องการอยากที่จะฝึกซ้อมในการยิงประตูเพิ่มด้วยตัวเอง หลังจากที่มีการฝึกซ้อมเต็มรูปแบบและเต็ม session ต่างๆกับทีมไปหมดแล้ว และหลังจากฝึกซ้อมกันเสร็จแล้วเราก็จะได้เห็นความน่ารักของทั้งคู่ที่ช่วยกันฝึกซ้อมและช่วยกันเก็บลูกบอลเอาไว้ที่เก็บนับว่าเป็นโมเมนต์ที่ชอบมากๆมันแสดงถึงความมุ่งมั่นของทั้งคู่และความน่ารักของทั้งสองคนอีกด้วย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ